เราดูว่าขั้นตอนทำทำยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาสโลมมาค้ำจังหน่อยบ่ได้บ่
ผมวานบ่แตกดอกคือโยนหมาลงน้ำนี่แหละพ่อ มันบ่ไปใส่ดอกมันอยู่นี่แหละ
ภารกิจภารภารกิจเฮ็ดงานอยู่บ้านเรียบร้อยแล้วมาหาแนวอยู่แนวกิน
เห็นว่ามันทอดเข้าไปขวามือ
มาหาแนวอยู่แนวกินนะเอาเอามุดเข้าไปเอาเอา
เอาแม่ผู้ใดกล้าเฮ็ดคือของข่อยว่างั้น
เอ๊ะ มากลมบังคักกลมบังแน่แหละ
โอ้ผมเห็นพักกี่โซกี่คมเลยพี่น้องเต็มพุทธนะ
แมนครับมีแต่ผักอะไรอยู่เนี่ย
ครับ ถ้านิ้วยาวๆพักอยู่แต่นิ้วสั้นๆว่าแม่นเอิ้นพักครับถีบชัดๆนี่น่ะ
ถีบ เอาไปได้จุดพ่อป่ะ พอพอพอจุด
อันนี้คือ อันนี้คืออะไร
แม่งกับดัก แม่งกับดัก
วางกับดัก
ยืนมายามแล้วเศร้าบ่คนจะเศร้า
ขึ้นนี่ตีหนึ่งไม่อยากได้
โอ้โหตื่นเลย เราดูว่าขั้นตอนทำทำยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาสโลมมาค้ำจังหน่อยบ่ได้บ่
ดีได้ไม่ด่าเป็นภาษาเขมรนะเนาะ คนกรุงเทพมานะ อ๋อ
แล้ว
เป็นบังเกอร์
พวกเราลุงย่างไปทางหนามันมีอีกอยู่ ปลาอย่าคาดล่ะ
อยู่ห้างนี่เขาเอิ้นแห้ววะ
อืม
ไป หากับข้าว กับข้าวน่าจะเป็นกับข้าวที่จะต้องเตรียมไว้วันพรุ่งนี้นะ เพราะว่าวันนี้มี ปลาเผาสองตัว นะครับแล้วก็มี ขนมจีนน้ำยา ก็เดี๋ยว ไปหว่านปลาเนาะเอาไว้ทำกับข้าววันพรุ่งนี้เลี้ยงทีมงาน นะครับ ทั้ง ลุงพลแล้วก็ ทีมช่างนะครับ ทุกๆคนแล้วก็พี่ๆยูทูบเบอร์ นะครับ ที่มาช่วยกันทำ ฝ้าเพดานนะครับ แล้วก็จะทาสีพรุ่งนี้ต่อนะครับสำหรับบ้าน ที่ย่าย้อยกับปู่ทนนอนอยู่นะ เราก็แผนกเสบียงนะครับทำหน้าที่ ตรงโน้นก็ กำลังวางกับดักนะครับ ก็คาดว่าพรุ่งนี้น่าจะได้ หนูมาทำกับข้าวด้วย นะเพราะฉะนั้น เราก็ต้องหาแผนสำรองนะ นะครับ ทีมนี้หาหนูเราก็จะไป หาปลา ฮะ
อันอันขอปลาสาเจ้าได้บ่
เอาขอกันง่ายๆสิ
ไม่สาพ่อลุง
เอาติ
พ่อลุงไม่ป้า
เอาสนะเอาไป เปลี่ยนสาสนะ
โอ้โจหลอกสาเลย ยังงามเลยโจสวยงามสวยงามโจสวยงาม อ๋อโจหลอกสาผมไหมที่เลี้ยวหรอไหม เอาลูกเจ้าบอกเจ้าก็เลยคือบ่ลงไปซอยลูกเจ้าซะนะ
มันแหงคักแหล้วมันแหงอยากให้ซอยแหละ โอ้บ่ย่านปิงบ่โจ้
บ่มีครับบ่มี
โอ้เก่งอย่างนี้โจ้
ลูกโจมันจริงเนี่ย
หากินเก่งเนาะ
หากินเก่งหากินหมานเฮ็ดบอกให้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บพูดไหมบอล
เออ
หาแต่กาแฟไป
เอาสนะ
ไปลงลงลง
บ่ลงแล้ว
ไปลงไป
บ่
วานแหวานแห
ว่านเล่าว่านเล่าแล้ว โอ้บักอันนี้บักนี่
ทางนั้น ทางนั้นเขาก็หาอยู่หากินทางนี้ดูว่าทางไหนจะได้ก่อนกันนะครับผมนะ
เออทางนี้
มันสิบ่ใส่ล่ามไปใส่กอไผ่ติพอ บ่ล่ามไปใส่กอไผ่ มันแหงอันนั่นหลายอยู่หั่น โจ้ไอ้ดับไฟได้ละ โจ้อยู่ข้างล่างนะครับผมโจ้จกจอกนะครับผม น้องโจ้จกจอกน้ำสาดขึ้นเลยละ โจโจโจอ่ะให้มันใหม่ไปฮอดพุ่งกันศาสตร์ไปมอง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 หยา มองหยาเขียวๆเห็นไหมครับ ศาสตร์ศาสตร์ไปทางอื่น ให้ เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยปล่อยกันโจเดี๋ยวค่อยศาสตร์ เออเออ ให้มันใหม่ไปก่อนจังหน่อย นะครับผมก็อันนี้นะครับบรรยากาศนะครับน้องโจ้นะครับผม นี่ไหมป่าบ่อนไม่แต่ปลาคอดิสานี่เออปลาคอเอาปลาคอเลยโอ้บรรยากาศดีเว้ยโอ้ครับผมวานแหย่ำคำย่ำขึ้นนะครับผมจ่าเอ็มมาแม่ จ่าเอ็ม มาลงสาแม่ เจ้าไปใส่ บ่แล้วเนาะเจ้าของสาสิลงไหน มันผิดมันมันคาลัมมันคาลัม มันละมันมันมันคาลัม มันคาลัมมันคาลัม <laughs> นั่น
แล้วพี่เอสใช้ลงสระ ได้ป่ะ
เฮ้ยเสี่ยวปลาคอนะพอ
ปลาคอว่าต้องงมติบัด
ฮะ
มันที่ต้องงมหรอมั้ง
มีสานี่ปลาคอแหละเนี่ย สุปีมาเอาอยู่ตาสานี่แหละปลาคอ
บ่
อืม
ผมอ่านบ่แตกดอกคือโยนหมาลงน้ำนี่แหละพ่อ มันบ่ไปใส่ดอกมันอยู่นี่แหละ
เอาแม่เอามาบอลแล้วบอลแล้วหวานเถอะแม่ ว้าว แหข้างเราเร็วๆเฝ้าดึง <laughs> คือหวานแหแตกดีเถอะวะ คือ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  ก็ตามริมตามขอบไง อืม บ่ลึก เพียงแอวนี่ละลงไป ลากขึ้นมา นั่นนั่นติดแล้วติดแล้วติดแล้วเร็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 ว เร็วติดบ่ติดบ่ ปลายังล่ะฮะ <laughs> หลุดจ้อย ปลาจีเดือดเก่ามาหรอเด้ปลาจีเดือดไม่ได้ตัวใหญ่เด้ ปลาจีเดือดไม่ได้ตัวใหญ่เด้ ปลากระดีปลากระดีเขาเรียกปลากระดีได้น้ำ โอ้คือไพ่จวดๆแต่หัวหน้า <laughs> ตีนแหดิ ได้บ่ได้บ่ ได้ตัวบ่ล่ะ
ตัวน้อยๆอยู่
ปลายังอ่ะ
ปลาเจ้าหั่นล่ะ
ปลากระดี
แม่น
โอ้ต้มปลาขี้เดือดเอาไปปิ้งทอดกรอบ ตากแดดทอดกรอบ โอ้แซ่บดีแดดเดียว ปลากระดีแดดเดียวโยนขึ้นไปเลย บ่เห็นจ้อย บ่เห็นจ้อย
โอ้ปลากระเดือดไหลนี่
หลายอยู่นี่ปลากระเดือดหลาย โอ้ต้มสมแซ่บดีปลากระเดือดต้มสมก็แซ่บ ก็บ่เอาโอ้ ขี้ตมเลย ถึกโทรศัพท์เจ้าของเด้อ มีแต่ปลาขี้เดือด โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ